ขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติเที่ยงปฏิบัติตรงพระองค์นั้น ขอน้อมกราบเคารพพระท่านพระครูด้วยความเคารพอย่างสูง อัตถิโลเกสมณพมนาสมคตาสัมมาปฏิปนาเยอิมันจะปรัญจะโลกังสยังอภิญญาสัจฉิกตวาปเวนเทนตีติ พ่อท่านพ่อครูเป็นสมณพราหมณ์ผู้มีมรรคถูกต้องมีผลถูกต้องเป็นผู้ทำให้แจ้งโลกโลกิยะนิยมโลกุตระนิยมโลกบุญนิยมโลกทุนนิยม โลกเทวนิยมโลกอเทวนิยม ด้วยความรู้อันพิเศษยิ่งของพ่อครูเองแล้วนำมาเผยแผ่แก่พุทธศาสนิกชนพุทธมามกะและพุทธบริษัททั้งสี่ อาตมาเองเนี่ย เมื่อ ประมาณสักปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มั้งนะ ที่ได้พบกับชาวอโศก อาตมาได้พบกับชาวอโศก จากการฟังวิทยุศูนย์หนึ่งภาคพิเศษเนี่ย ข่าวโดยคุณอาคมทันนิเทศเขาประกาศว่า พระดีนะพระโพธิรักษ์แล้วตอนนั้นช่างใช้ว่าเป็นพระพระโพธิรักษ์นะเป็นพระที่ดี อาตมาได้ยินอย่างเงี้ยก็แสวงหา แต่ก่อนที่จะแสวงหามาเจอชาวอโศกเนี่ยอาตมาเองเนี่ยก็เป็นคนที่ ชนจนแม่ก็พาเข้าวัดตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ แล้วก็ได้ศึกษาได้เรียนรู้ธรรมะเนี่ยแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจแสวงหาฟังแล้วก็พยายามปฏิบัติตามฐานะของตัวเองในสมัยนั้นน่ะ แล้วก็ทำงานแล้วก็มีเงินใช้แล้วก็เข้าใจสภาวะของความจิตว่างแต่ยังไม่เข้าใจแบบทุกวันนี้นะ มันก็ว่างแบบปล่อยวางแบบสมถะนะ ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยบรรลุธรรม แต่เมื่ออาตมามาพบพ่อครูที่จริงอาตมาพบพ่อครูครั้งแรกเนี่ยที่ วัดพระแก้วเลยนะอ่า ฟังธรรมของพ่อครูเนี่ยก็สะดุดใจพ่อครูใช้คำว่าขี้โกรธขี้โลภขี้หลงแล้วแสดงธรรมเนี่ยโอ้รู้สึกดีมากเลยนะ ตติดตามฟังมาแล้วก็มาศึกษา แต่เมื่อมาหันมองดูตัวเองว่าเอ๊ะเราเข้าใจว่าเราบรรลุธรรม หรือว่ามีสภาวะธรรม เราเคยตั้งใจจริงๆหรือเปล่าที่จะถือศีลลดละอบายมุข อาตมารู้สึกสะดุดใจเมื่อมาฟังธรรมพ่อครูแล้วก็มาศึกษากับหมู่กลุ่มเนี่ย นับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยอาตมาก็เลยตั้งใจปฏิบัติตามหลักจรณะสิบห้าวิชาแปดนี่แหละอ่าตั้งแต่สังวรศีลอ่าก็เลย เลยตั้งใจถือศีลนะอ่าแม้แต่ครั้งแรกที่อาตมาตั้งใจทานมังสวิรัตินะอย่างพรุ่งนี้จะทานมังสวิรัติเนี่ยเย็นนี้อาตมาเกิดอุบัติเหตุตกแขนหักนะรุ่งเช้าอาตมาก็ ทานมังสวิรัติเลยนะแล้วก็ทานตั้งแต่วันนั้นมา จากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยอาตมาก็รู้สภาวะว่าเออเริ่มต้นก็ถือศีลห้าลดละใบมุกนะสูงขึ้นหน่อยก็ถือศีลแปดลดละกามคุณนะแล้วก็ถือศีลสิบลดละโลกธรรม จนมาถึงว่าทุกวันนี้เนี่ยก็มาถือจุลศีลมัชฌิมศีลมหาศีลมาพยายามลดละอัตตาตัวตนนะทุกวันนี้ก็ได้ ได้มรรคได้ผล อ่า ที่เหมาะสมกับตนเองนะก็อยู่อย่าง ที่จริงแล้วจะใช้คำว่าสุขมันก็ทุกข์นะแต่ว่ามีสภาวะที่มีผัสสะแล้วเราก็อ่านใจของเราเราก็รู้สึกว่า สามารถที่จะวางใจได้เห็นความเป็นเห็นความจริงตามความเป็นจริงอันนี้ก็ถือว่า ได้ ได้มรรคได้ผลจากการปฏิบัติธรรม มาถึงทุกวันนี้เนี่ย ก็รู้สึกว่า โชคที่เกิดมาชาตินี้ก็ได้มาพบพ่อครูได้มาพบหมู่กลุ่มนี้ถือว่า มีประสบผลสำเร็จสุดยอดแล้วในชีวิตนี้